สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวลูกซ้อมลูกไทยอีกแล้วนะฮะ Bulletmaster แต่คราวนี้เป็น สองร้อย เกรน ลูก semi wadcutter ก็คือลูกหัวหยักนั่นแหละครับ เป็น minor load ก็คือความเร็วระดับ minor ความเร็วเอ่อผมจำไม่ได้ว่าของ สี่สิบห้า มันเท่าไหร่ แต่เวลาใช้แข่งอ่ะมันก็จะเป็นระดับ minor ครับ จะไม่ไม่ได้คิดคะแนนเป็น major นี่ฮะ ก็จะเป็นหัวหัว coating เหมือนเดิมแหละ แต่เขาก็ยังเขียนเป็น lead นะ ก็ยังยังเป็นตะกั่วอยู่ นี่ฮะ semi wadcutter ลูกกึ่งหัวหยักที่ว่าชอบมีปัญหากับปืนออโต้ครับ แต่ถ้าเราใช้กับลูกโม่โอเคอยู่ใช้ได้ ไม่มีปัญหา มีปัญหาตอนหยอดลูกอย่างเดียวอย่างที่ที่เคยแจ้งไป มันหยอดไม่ค่อยลง มันจะลงยากนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบยิงให้ดูครับ ลองดูกลุ่มกระสุนกัน แล้วนะครับ ผมจะมารีวิวกลุ่มกระสุนของลูก lead round semi wadcutter lead round nose ของ Bulletmaster กัน โดยที่ใช้ลูกโม่ JM หกสองห้า Pro นะฮะ ก็โหลดกระสุนมาเรียบร้อยแล้ว โอเค ขออนุญาตใส่กระสุนนะครับ เรามาดูกลุ่มกัน ยิงในระยะประมาณ สิบ เมตรนะฮะ อืม โอเค ปลดโม่แล้วนะครับ เรียบร้อย เคลียร์เป็นเคลียร์นะฮะ ไปไปดูเป้ากัน ผมกระตุกไกไปสองนัด สามนัดเนี่ย นี่นะฮะ นี่คือนัดที่กระตุกไป หนึ่ง สอง สาม กระตุกไปสามนัด มีเข้ากลุ่มอยู่สามนัด โอเค ถือว่า เออ แต่ผมว่า feeling การยิงมันดีกว่าตอนยิงหัวบอลแฮะ ยิงยิง semi wadcutter แล้วรู้สึกว่า มันยิงนิ่งยิงง่ายกว่าครับ แล้วเราคุมกระสุนได้ง่ายกว่า recoil ตกเร็วกว่า ก็ เออ ดีเหมือนกันนะ แปลกดีเหมือนกัน โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ซ้อมนะฮะ ใช้ซ้อมได้ปกติเลย อยู่ยังอยู่ในวงดำหมด ถึงแม้จะกระตุกไกลไปก็ตาม ยังอยู่ในวงดำโอเคครับ ถือว่าอยู่ในโซน โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ